พื้นที่นี้ก็ คุณหมูก็เคยมาหาแล้วได้อะไรบ้างครับพดด้วง
ก็พดด้วงแล้วก็สตังรูแล้วก็พวกต่างหูเก่าครับ
เมื่อกี้คุณหมูบอกได้เหรียญช้างสามเศียรนะครับ ไปดูกัน เป็น เหรียญบาทรางวัดนะครับนี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะถ้าเป็นพระเศียรเล็กนี่จะมีราคานะเป็นพระเศียรโตนะครับ นี่เห็นไหม เศษถ้วยชามนะครับ สังคโลกเลย มีเชื้อครับมีเชื้อ โอ้
อืมหือ
เหรียญสิบบาทนะครับ ปีสามสาม หกสองนะครับหนึ่งสลึงหกสอง ช้างสามเศียรนะนี่เห็นไหม สตังค์รัว
ตั้งรู
หนึ่งสตังค์
ยังไม่ได้ล้างน้ำเลย
ยังไม่ล้างนี่ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเช่นเคยครับเบลปีนัท อี พี นี้นะครับเราก็บุกบ้าน เอฟ ซี นะครับที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งก็ซื้อเครื่องไปกับผมสองตัวละใช่ไหมครับสองตัวละเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวนะครับพร้อมรุ่นที่ใช้งานครับผมเชิญครับ
ครับผมใช่ครับ สวัสดีครับ ผมหมูครับ
ใช้รุ่นไหน
วันนี้ใช้ Q หกสิบ ครับ
อ่าครับ
สวัสดีครับน้อยครับใช้ Q สามสิบ ครับ
โอเคครับพื้นที่นี้ก็ คุณหมูก็เคยมาหาแล้วได้อะไรบ้างครับพดด้วง
ก็พดด้วงแล้วก็สตังรูแล้วก็พวกต่างหูเก่าครับ
แล้วทองเจอครับทอง
ยังครับยัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเจอวันนี้เดี๋ยวเจอวันนี้
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สมบัติหรือของมีค่าอะไรกันบ้างไปลุย หรือว่าคุณหมูจะต้มเราหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดูครับลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันไป
ครับผม
เดี๋ยวมาดูมาดูไอดีหน่อย เดี๋ยวประมาณสิบสี่ครับนิ่งๆนะ แต่ดูแล้วของ ของบริเวณนี้น่าจะอยู่ไม่ลึกนะเพราะว่ามีการไถ พลิกดินนะครับของอาจจะขึ้นมาข้างบนนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับว่าจะเป็นอะไร อ่ะดูครับจุดแรกจะเป็นอะไรนะนี่ดิน ดินร่วนด้วยนะเพราะว่าเพิ่งไถ อืมเจอครับ โอ้ เหรียญบาทรังวัดนะครับนี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะถ้าเป็นพระเศียรเล็กนี่จะมีราคานะเป็นพระเศียรโตนะครับ นี่เห็นไหม ประเดิมชิ้นแรกนะครับวันนี้ ดูด้านหลังนะ ไป เสร็จถ้วยชามนะครับ สังคโลกเลย มีเชื้อครับมีเชื้อ สิบสามนะไอดีสิบสาม อยู่ไม่ลึกนะอยู่ไม่ลึกเลย ของอยู่แปลงนี้ไม่ค่อยลึกนะ อือหือ ก้นไฟฉายครับ ก้นถ่านไฟฉายโอ้ด้วยเหรียญช้างสามเศียรดีใจหมด <laughs> โอ้โห
ถ้า มันห้าสิบเจ็ด เป็นเหรียญนะไม่แน่ใจว่าเหรียญอะไร
อ๋อได้ละ ค่ะ
ไม่แน่ใจเหรียญอะไรไม่เคยเห็นตะกี้ แต่ทำไมหันซ้าย แปลกๆ เฮ้ยหันไปทาง หันขวาเปล่า
ซ้าย
เออหันขวาครับ เป็นหันขวา
ค่ะ
โอเคครับ
ไอดีสิบสี่นิ่งๆฮะ ดูเหมือนจะไม่ลึกด้วยนะ อยู่ไม่ลึกด้วย อืม เจอแล้วครับ เหรียญบาทนะ ปีสองเก้าเรือหงเอ้ยไม่ใช่ บาทปีสองเก้าหลังวัดโอ้ยไม่ใช่ หนึ่งบาทปีสองห้า หลังวัดนะ เนี่ย เหมือนเหรียญแรกที่ผมได้เลย น่าจะเป็นของ ที่ทำตกนะตกหน้าดินไว้ คุณหมูบอกได้เหรียญช้างสามเศียรนะครับ ไปดูนะ ได้แต่ของเก่าผมมีแต่ผมได้ของใหม่ โอ้โหหูยังชัดอยู่เลย หกสองนะครับหนึ่งสลึงหกสอง ช้างสามเศียรนะนี่เห็นไหม หมูเครื่องหมานนั่นนี่เครื่องหมาน
<laughs> เดี๋ยวต้องจัดคิวหกสิบซะละ
อันนี้อยู่ประมาณ สิบแปดนะครับ เออมีเศษถ้วย ถ้วยชามนะสังคโลก ตรงไหนเมื่อกี้ลืมเลย ไอดีสวยๆนะ อยู่ลึกอีกนิดนึง ของอยู่ไม่ค่อยลึกนะเพราะว่าน่าจะเป็นของที่ คนโบราณทำ ร่วงหล่นไว้นะ เฮ้ยอืม โอ้ยาสีฟันครับผม โบราณหรือเปล่า ไม่โบราณ <laughs> ยุคปัจจุบันนะ ไป
ฝั่งป่าไหม เดินอ้อมไปฝั่งนู้น
ค่า ไอ ดี ค่อนข้างกระโดดนะ เราต้องถากครับเปิด หน้าดินก่อนสัญญาณจะได้ชัดเจน ไหนะ เศษไหหนามาก มันเป็นปลายดาบนะนี่ ปลายดาบ ยังไม่เจอเต็มๆนะ เห็นไหม เสร็จถ้วยชามสังคโลกนะนี่ สวยงามครับสวยงาม นี่แล้วก็มาเจอ ผลไม้ป่านี่ เขาเรียกว่า หมากเล็บแมว นะเดี๋ยวกินให้ดู ฮะ snail cat เหรอ
เออเล็บแมวนะ
ทำไมมันเหี่ยวเหี่ยวยังเหี่ยวเหมือนตะกล้องเลย
เพราะว่ามัน snail เลยเนี่ย snail เนี่ยมันหอยมันบ่
เออ
nail cat เออ
เนี่ย
โอ้ยตกใจหมด
อือก็หวานๆเปรี้ยวๆส้มๆนะ
สมกับเปรี้ยวนี่คือเดียวกันเนาะ
ใช่เหมือนกันนะส้มกับเปรี้ยวเนี่ย อ๋อชื่นใจ โอ้
อือหือ
เหรียญสิบบาทนะครับ ปีสามสาม ไม่ใช่ปีสามเจ็ดนะ
สามสามก็ได้รถห้าร้อย
เรียกว่าสามสามนะดูดิเหมือนเลย ดูสิ ซุ่มอยู่นะ นึกว่าปีสามสามนะเหมือนมาก สามเจ็ดนะ นี่จะเป็นของมีค่าที่มีมูลค่าที่สุดสำหรับผมที่ได้ในวันนี้นะครับ เพราะว่า เหรียญบาท หลังวัดก็ เขาขายกันสามบาทถึงห้าบาทนะครับต่อเหรียญ นี่สิบบาท <laughs> เยอะ <laughs> ได้เยอะกว่า ครับเดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานกันนะเอาแต่ละท่านของคุณน้อยเป็นไงครับมาดูกันเลย นี่สตังค์รูครับ
ตั้งรู
หนึ่งสตังค์
ยังไม่ได้ล้างน้ำเลย
ไม่ล้างนะนี่ นี่โอเคได้ได้เหรียญเดียวใช่ไหมครับ
เหรียญเดียวเหรียญเดียว
นี่ครับดูของคุณหมูครับนี่ไฮไลท์เลย
นี่ครับ
ไฮไลท์ตรงกลางเลยใช่ไหม
นี่ นี่เป็นช้างสามเศียรนะเหรียญ
โอ้ช้างสามเศียร
สลึงช้างสามเศียรนะ สองสี่หกสองนะ จุดวะ ไม่ใช่จุดนะถ้าจุดเหรียญสองบาท นะแล้วก็ไฟแช็กโบราณนะ อย่างของผมครับโอ้โห สามเหรียญเพียวๆเหรียญบาทรังวัด เนี่ยสองเหรียญ เหรียญสิบเหรียญหนึ่งนะ นึกว่าปีสามสามดีใจหมด อ่าผลงานวันนี้ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจจริงๆแล้ว จุดนี้คุณหมูได้ไปเยอะแล้วครับวันนี้เรามาเก็บเศษ <laughs> เอา Q หกสิบมาให้ลองด้วย
ครับ
เป็นไง
ก็
วันนี้โอเคไหมครับ
ใช้ดีมากเลยครับ
ใช้ดีมากนะครับขายต่อขายต่อ
นิ่ง <laughs> เดี๋ยวไปขุดทองให้ได้ก่อน
กดทองนะ โอเคนะครับหากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า เดี๋ยวดูกันว่า อี พี หน้าผมทั้งสามคนเราทั้งสามคนก็ยังอยู่กันอยู่นะครับอยู่ด้วยกันอยู่
ครับ
ครับว่าจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับรอติดตามกันครับ อี พี นี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะลุยโอเค
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X ห้า หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Q หกสิบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมหูฟังกันน้ำ แถมหูฟังบลูทูธ แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Nox หกร้อย ราคาเพียง สองหมื่นหกพัน บาท Nox แปดร้อย ราคาเพียง สามหมื่นหกพัน บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท